เริ่มจากการเลือกหัวข้อในการออกแบบลายกระเป๋าหูรูด โดยใช้การสร้างภาพจากรูปเรขาคณิต จากนั้นออกแบบรูปตามใจชอบ โดยวาดลงบนกระดาษที่มีความกว้าง สิบแปด เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร เมื่อออกแบบเสร็จแล้ว ให้ตัดกระดาษตามรอยที่วาดออกเป็นส่วนๆ จากนั้นนำแต่ละส่วนมาวางไว้บนเศษผ้าลายต่างๆ แล้วตัดเศษผ้าให้มีขนาดใหญ่กว่าแบบรูป ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร พับเศษผ้าให้มีขนาดเท่ากับแบบรูป แล้วรีดให้เรียบเพื่อความสะดวกในการเย็บ จากนั้นจะนำเศษผ้าแต่ละชิ้นมาวางต่อกันโดยใช้เข็มหมุดปักไว้ เพื่อรอการเย็บเข้าติดที่ตัวกระเป๋า
ขนาดฉันเป็นทายาทคนเดียวของตระกูลพระสุธ